วัสดีครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะจันลอยนะครับ พระผงจันลอยนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้แช่น้ำมนต์นะครับ พระผงจันลอยเลี่ยมกรอบทอง หลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเลยครับ เปิดอยู่ที่1,200นะครับ1,200พร้อมส่งเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับรุ่นนี้แช่น้ำมนต์นะครับ ปี 2518 นะครับ นี่ครับ จันลอยครับ แช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะ1,200พร้อมส่งนะครับ ครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ 0817816577 นะครับ 0817816577 ครับ อยู่ชลบุรีนาป่าครับอำเภอเมืองนะครับ มาดูที่บ้านก็ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ